กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม เดินทางมากันทะลักก็ต้องมาติดตามตัวเลขกับคุณยาย270เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ได้ยินว่าคุณยายเพิ่นฝันดีว่าซั่น โอ้ยผีแม่เอาของมาให้บ่เคยได้ยินจักเทื่อเด้ครับท่านผู้ชม แต่ว่าได้ยินงวดนี้แต่ก่อนมีแต่ว่าผีพ่อเอาของมาให้เลขกับเขาครับผม แต่งวดนี้ว่าผีแม่เอาของมาให้ ฝันดีแห้งว่าซั่นคุณยายว่า แต่ว่าจะดีแนวใดเฮาก็ต้องไปฟังจากปากคุณยายพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้อยู่ในบ้านเด้คุณยายมื้อนี้เพิ่นสบายดีครับเพิ่นออกมาเล่นทางนอกพี่พุ่น พุ่นครับอยู่ทางพุ่นเนาะ พุ่นนั่งเล่นอยู่พุ่น ไปครับท่านผู้ชมเฮาไปฟังชัดๆจากปากคุณยายพร้อมๆกันเลยว่าผีแม่เอาหยังมาให้ ตัวเลขจะเป็นตัวใดต้องไปฟังจากปากคุณยาย270นำกันครับผมเนาะ กราบสวัสดีครับคุณยายกราบสวัสดีครับ
ค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดินทางผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมา กันทะลักย่ำได้ก็ต้องมาแวะแม่นได้ตัวเลขบ่ได้ก็มาเล่นนำคุณยายคือเก่า มาส่องเบิ่งผู้เฒ่า แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอยู่ได้ครับท่านผู้ชม ฝันดีอยู่ว่าซั่น
ฝัน
ฝันว่าจังไดก็คุณยายบอกสู่ FC ฟังแหน่
ฝันว่าได้แบกศพคนตายใส่บาตร แบกสิเอาไปใส่โลง โอ้ยตายแท้ละตายแล้วล่ะ บ่หายใจแล้วว่าซั่น แบกเอาไปใส่โลง
ศพมีหญิงหรือผู้ชายคุณยาย
ผู้หญิงผู้หญิง
มีหญิง
ผู้หญิง
จะเอาไปใส่โลงแบกผู้เดียวนี่
แบกผู้เดียว
โอ้ยมันเก่งแท้แข็งแรงแท้คุณยายยังแข็งแรงอยู่ตอนนี้
โอ้ยก็ยังว่าแบกเมืองไปยังว่า โอ้ย มันสิออก40บ่หูเมือขึ้น ว่า
เอาไปยังว่า40คุณยาย
มันสิ140ศพผู้หนึ่งศพผู้เดียว
แบกผู้เดียว
แบกผู้เดียว
มีหญิงนี่น้ำสี่
น้ำสี่
คนตายก็เป็นศูนย์เนาะ
เป็นศูนย์
คุณยายผู้หนึ่งก็สิเป็นห้วย140บ่
นั่นแหละ
แม่นบ่ครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นความแปลของแอดมินเนาะ140ว่าซั่นแต่ว่าส่วนตัวคุณยายนี่มักเป็นตัวใดของสามตัวนี่
มักเป็น540
คุณยายนี่มักเป็น 540ของคุณยายนี่จะมักเป็น540นะครับท่านผู้ชมฮู้จักบ่คนที่เฮาแบกนั่นแม่นผู้ใด
ค่ะ บ่ฮู้จักผู้ใดผู้หญิง
มันเป็นผู้หญิงเป็นหยังเขาได้ไปแบกซั่น
ไปแบกบ่มีผู้หาม
ไม่ผู้หาม
เบิ่งข้อยแบกเองว่าซั่นยกขึ้นผู้เดียวเอาใส่บาตร
จะเอาไปก็จะเขาจะเอาไปใส่โลง
ใส่โลงเขาเฮ็ดโลง เอ้าคือบ่หาม มันหามบ่ขึ้นดอกยายเพิ่นว่า เบิ่ง มันเป็นหยังมันสิบ่ขึ้นยายว่า ก็ยกใส่บ่าเบิ่งโหด ก็เอาไปใส่โลงให้เขา
ขึ้นไว้เลย
เอา40ละเลขวะ
540
มาขาย40
แต่ต้นวีคนั่นคุณยายฝันว่าอีหยังก่อนตอนนั้นที่พอเที่ยงมาแต่ว่าคุณยายบ่สบายนั่น
จำได้บ่น้อหน่อย
จำได้บ่น้อย
สมองมันบ่คือเก่า จำได้บ่น้อ
ผู้เฒ่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ฝันว่าแม่เอาบักม่วงมาให้
คิดได้ละ4หน่วย ก็4คือเก่าน่ะ
เอาบักม่วงมาให้
ก็40คือเก่า
4หน่วย
4หน่วย เอาใส่ถาดมา
โอ้ถาดโอ้ถึงว่าเป็น40ถาดมันก็กลมมันก็เป็น0เนาะคุณยายเนาะ
4หน่วยม่วง4หน่วย เอากูให้มึง ก็เลยเอาน้ำเหล้า
ได้เอาอยู่แม่นบ่
เอา บักม่วงเพิ่นเป็นหน่วยมุนๆเด้บาดนี่
เอาหน่วยกลมๆกูลวน
กลมๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆ4หน่วย เอ้ยก็40 แล้ว
ก็มาเข้ากันกับที่ได้แบกศพแม่ยิ่งเนาะคุณยายเนาะ
นั่นแล้ว
เป็นตัวเดียวกันพร้อม
ตัวเดียวกัน
เป็นตัว40คือเก่าครับท่านผู้ชมแต่ว่าคัน
40 40คือเก่า
ถ้า3ตัวนี่คุณยายบ่มักเป็น 540
มักเป็น 5
แต่ยายบัวว่าเป็น140เพราะว่าคุณยายผู้เดียวแบกศพแม่ยิ่งผู้เดียวคือกันเอา
ผู้เดียว
<laughs> ท่านผู้ชมจะแปลว่าจะเป็นหยังก็แล้วแต่เนาะเพราะว่ามันมีคนคนเดียวเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
คุณยายผู้เดียวแบกขึ้น
เขาบ่หามเขาแบกขึ้นผู้เดียวเอาไปใส่โลง
แต่ว่าคนนั้นหลาย
หลายคน
ก็คล้ายๆไปงานศพจังซี่บอกคุณยาย
งานศพ ไปงานศพน่ะ ก็
แต่ว่าเขาพอแนวใส่โล่งไว้
เขา บอกหันเอาใส่โลงว่ามันหามขึ้นใหญ่ มันหนัก เบิ่ง กูไหวมึง มันสิบ่ขึ้นอีหลีบ่ พอยกขึ้นพอเอาใส่บายเลย
ใส่บาไปเลย
เอาไปใส่โลงให้เขา <laughs> ไปใส่อยากหัวฝัน โอ้ย
แต่ว่าก็แม่นอยู่แล้วครับท่านผู้ชม อย่างคุณยายฝันแต่ต้นเวียกผลเพิ่นก็ว่าแม่เพิ่นเอาบักม่วงมาให้4หน่วยก็ได้เอา
4 หน่วย
ใส่พระถาดมามันก็เป็น40คือว่าล่ะครับคันแปลง่ายๆเนาะ
เอา แม่น
บักม่วง4หน่วยพระถาดก็เป็น0อยู่แล้วก็40อันนี้ไม่ยิ่งก็น้ำ4คนตายก็ต้องเป็น0คือกันเนาะคุณยายเนาะ
ศูนย์คือกัน
ก็ต้องเป็น0คือกัน ก็เป็น40ตัวยังเป็นตัวเก่าความฝันครับความฝันของคุณยาย270ก็ช่วง
มันก็เก่า
คุณยายบอกให้ฟังแต่โดนนั่นแหละครับตั้งแต่พอเที่ยงมาตั้งแต่ต้นวิก แต่ว่าช่วงนั้นคุณยายผัดบ่ค่อยสบายพอเที่ยงก็เลยบ่ได้สอนเนาะ
แม่น
บ่ได้สอนก็เลยเป็นว่ารวมยอดใส่กันเลขก็ยังเป็นตัวเก่าถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน540ยายบัวว่า140ท่านผู้ชมแฟนช่องสิว่าเป็นหยังกะลองแปลเบิ่งครับ
ตัวเก่า
บักม่วง4หน่วยใส่พระถาดมาให้ได้รับ แล้วก็แบกศพคนตายเป็นแม่ยิ่ง ไปใส่โลง
คันแบกศพคนมันถือเลขเด้
แม่นบอกคุณยาย
แม่น ศพคนแบกได้แบก แฮงได้แบกซ้ำ
แฮงได้แบกซ้ำเนาะ เอาลองพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชม 540 140 540 แต่ว่าที่แน่ๆก็ตัดเลนล่ะครับ คือ 4004 ปีนี้แฮงปีมาแฮงซ้ำนะ 40 บ่แม่นว่า 40 ซื่อๆ ปีนี้ปีศูนย์มาแฮง
ศูนย์ ศูนย์มาแฮง
ครับ ศูนย์มาแฮง หลายๆคนก็ว่า เออ มันก็ศูนย์ก็ออกไปหลายศูนย์นะเด้ เหลือศูนย์หยังแน่ก็ลองคิดเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ซื้อเลย
แต่คุณยายว่ายังเหลือ 40 อยู่ พอได้เห็น บ่แน่ครับ งวดนี้อาจจะมาของคุณยายตรงเป๊ะเลยก็ได้เด้ <laughs> เนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันปีศูนย์เด้ ปีนี้ปีศูนย์แฮง
ปีศูนย์
คือจั่งปีกายนี่ก็มีแต่เจ็ด เจ็ดมาว่าซั่น โอ้ย ปีกายนี่
แม่น
งวดนี้ผีพ่อบ่มาหาบ่คะคุณยาย
บ่ มาแต่แม่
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 แต่บักม่วงมาให้
เอาบักม่วงมาให้ เอาเด้อ เพิ่นว่า มึงเอาเด้อ ไปรับเอานำเพิ่น
ก็ได้รับเอาเลย
รับเอา กูเอามาให้มึง
ก็ถือว่าได้เนาะคุณยายเนาะ
ถือว่าได้
แต่รอบแรกก็ถือว่าได้แล้ว วันนี้ยังมาได้แบกคนตายอีก
วันนี้ คนตายอีก
เพราะว่ากู้เที่ยวที่ได้มาติดตามคุณยายก็บ่เคยได้ยินว่าผีแม่เอาของมาให้จักเทื่อเนาะ
บ่ มีแต่พ่อ
มีแต่พ่อมาให้ แต่ว่างวดนี้แม่เอามาให้
แม่
ก็บ่แน่ครับท่านผู้ชม อาจจะมาตรงๆเลยก็ได้เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ 4004 คุณยายว่าบ่เห็นโดนแล้วว่าซั่น แต่บัดนี้ย่างมาศูนย์นี่ก็รู้สึกว่าจะยั่งได้ครับ พอได้ออกได้ 4004 นี่ยั่ง มันแต่ 01 02 03 นี่เห็นมาแล้ว 06 ก็มาแล้ว
มาแล้ว
05 มาแล้วเนาะ
มา
มาแล้ว ยัง ฮะ
07 กับ 40
ยังเหลือ 07 กับ 04 บ่ 07 70 04 40 09 ก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ลองพิจารณาเบิ่ง คุณยายว่าจังซั่น พาว่า พ่อเที่ยงก็เว้าสู่ฟัง คุณยายมีความฝัน พ่อเที่ยงก็มาติดตามให้เนาะ มันก็เป็นว่าอันคันได้มากันทรลักษ์ก็ต้องแวะมาหาคุณยายคู่เที่ยวนะครับผม บางครั้งมาคุณยายบ่สบายก็บ่ได้เอาไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกัน แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นคือสิสบายดีอยู่ดอก เพิ่นมาเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งเล่นอยู่
มานั่งเล่นฮ่ม
อยู่บักม่วงพี้
ฮ้อน
<laughs> อยู่นี่มันร่มดีเนาะคุณยายเนาะ
ร่ม มานั่งเล่นแต่อยู่นี่ล่ะ
นั่งคุยกันสองคุณยาย <laughs> คุยกัน อ่ะ สุดท้ายนี่เดี๋ยวพ่อเที่ยงก็จะเขียนใส่สมุดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่พ่อเที่ยงก็มั่นใจว่าเอฟซีพ่อเที่ยงหลายๆคนหลายๆท่านคงจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ก็เป็นไปได้เนาะ แต่ว่าสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณขอบคุณคุณยายครับผม ที่ให้ความฝันดีๆ ตัวเลขเด็ดไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะ ไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวพ่อเที่ยงจะเขียนใส่กระดาษให้พี่น้องได้แคปหน้าจอกันไว้ครับผม ครับท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณยาย 270 เนาะครับ คุณยายเพิ่นก็ฝันดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันว่าแม่เอาบักม่วงมาให้ อู้ย นานเลยครับ จังสิฝันเห็นแม่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ได้สิ่งได้ของ มีหนำซ้ำ มื้อสุดท้ายก่อนจะหวยออก พอเที่ยวไปติดตาม คุณยายก็ฝันอีก ฝันว่าได้แบกศพแม่ญิง คุณยายก็ตีให้เป็น 540 แต่ตอนคุณแม่ของคุณยายเอามาให้ก็เป็นบักม่วงสี่หน่วย ใส่พระถาดมา เพิ่นก็ตีให้ 40 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ 4004 5005 4554 ตัดเล่นจังซี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอา ไผมักก็จัดครับผม ขัดให้เบิ่งความสนุกสนานเนาะ พอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับ แนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือว่าแนวทางของงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2565 เนาะครับเนาะ เอา สุดท้ายนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมั่นๆ กันสู่ทุกคนไปละครับ